โดด
เฮ้ย
แฮร์รี่
ไม่ไม่พูดดีกว่าพูดแต่ช่องนั้นน่ะอิจฉาดิขี้อิจฉา
โอ้ยร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อุ้ยรู้ได้ ขอบคุณเสี่ยวหลงนะคะสำหรับ
ตอนนี้ต้องได้สองร้อยแล้ว
<laughs> นั่นไง
นั่นแหละ
เออเด็กขี้อิจฉาไปบอก ขอบคุณหนึ่งร้อยนะคะ
คุณต้องให้หัวหน้าโถงนะ
เอ้ยอันนี้อันนี้คือส่งมาให้เลือกตัวเหรอ
Over there.
I'm arresting this criminal.
I won't forget this kindness.
อันเสีย
Their judgment has come.
I'm under attack.
I hope this is good for you
I can't.
โดนชาม
too.
I can't fight.
โอ้โดนทราย
Me and be healed.
อ้ออ้อ
นี่บล็อกให้
ขอบคุณครับ
ดึงไม่โดนเหรอ โอ้ย
เออบอกให้ดีด้วย
I won't forget this kindness.
ทรายเอาทรายนะ อ๋ออ๋อตีไม่โดน
Thank you.
อ๋อ
I won't forget this kindness.
Appreciate it.
I hope this is good for you too.
แฮร์รี่ ตายจะตาย
I won't forget this kindness.
แฮร์รี่ เออ
ตายตายไหมล่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ใครโดนแพ้ลืดทำ
Not the right time.
ๆตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
Has been served.
กินแดงได้นะ
กินแดงกินแดงได้
เดี๋ยวลงเปา ไอเวสเอ้
โอเค
ยแกทำให้ตีฉันแตก
Danger lurks in the shadows. I am forever in your debt.
อ๋อเอาพิมพ์มาเลยด้วยว่าอยากผ่องตาโอ้โหดีใจดีใจแต่ก็ <laughs>
เกิดข้างบนเกิดข้างบนเกิดข้างบน
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วอะ
Let's move.
ไอเวสไอเวส
Join me now.
คนตามหลังเข้าไปเต็มเลย
I cannot. Care to join me in this fight?
ตายชีวิตนะ
Like fighting a child.
แฮร์รี่อุ้ย เอ้า
I can't believe I didn't see them coming.
ตายแล้วเนี่ย
มันชุบอ่ะ
นิดเดียว
มันชุบอ่ะ
เออ
มาที่เรามาที่เรามา โอ้
เยอะมาก
ไม่เป็นไร
โหแล้วโอ้เพื่อจูบเพื่อน
ตีใหม่
I cannot.
ออกมาเลย
ได้ละจุบลงได้ จุบได้จุบดูได้จุบดูได้
เออ
ปั๊มเพล
ออกไป
Nice to feel so healthy.
ก็ชุบกัน เขาเหลือสองตัว เต่ากับยักษ์เล็ก
เอ้ามันจะกินแดง
They can't fight.
ชุบเดี๋ยว
Send me a worthy foe.
เราตัวเดียว ขอบคุณครับ
เทล งมาลง
Thank you.
มาเทลงมาเทลงมา
I won't thank you. Fight.
โอ้เนี่ยโนเนี่ยโนโน
Nice and sturdy now.
โอ้น้ำแข็ง ไม่มีชื่อ
Ooh,
Oh,
เสียง
fine.
I feel decades younger.
อุ้ยเอามาของดี
ยังไม่มี
โอเค
ยักเพิ่มอีกตาแล้วก็ตัวไฟครับ
ยอมไม่เมย
ใช่ มีอะไรให้
เอิ่ม
ดูเดี๋ยวเขาจะ report ช่องเราแล้ว
อ่ะ
The awakening is here.
แล้วค่อยเอาก็ได้
อยากเพิ่มอีกตาแล้วก็ตัวไฟครับโอ้ my god
หนีมันหนีมันหนีมันหนีเราต้องไล่ตามอะ
ขอบคุณโดเนทด้วยนะคะสำหรับ เอ่อ
ไม่รู้ ผมวิ่งตามพี่มาเนี่ย
สำหรับลอตโต้เนาะลอตโต้ ขอบคุณค่ะ
วิ่งเหนือแล้วเดินอะ
ได้
เพื่อนไม่รอเลยอะ
เพิ่มเหรอเอาแวะปั๊มอ่ะแวะปั๊มมัน ซื้อผิดอีกไอ้เหี้ย แกฮุกหมดแล้วสินะไอ้กรวก
นี่ใครอ่ะ
Enemies over there.
เฮ้ยมันสู้อยู่นะมันสู้อยู่
The shadow will shortly begin to spread.
ตรงนี้ข้างหลังอ่ะตัวหนึ่ง
Enemies over there.
I'm under attack.
เอ้ยตาย
I need a spool.
อ้อ โดนน้ำแข็งไอ้
I can't believe I didn't see them coming.
โอ้
ออกได้ก็ได้หรือเปล่า อือหือ
The shadow thickens.
โดนอะไรกัน มาไม่ทัน
โดนสามอติไอ้เหี้ย
ติดเป็งโยโตอ่ะกระเด็นเลย
เมื่อกี้พุ่งลำจัดเลยแม่งไปโดนน้ำแข็งแช่แล้วโยโตสับ ไอ้สองตัวปาดตายเลย พี่ขึ้นวางได้ปะ
นี่หมาไม่ทันไว้ เอาวุธม่วงมา
เออ
They're right on us.
มีคน
It's here.
วุธม่วงวุธม่วง
เอา ได้ คำซามิตา
กำลังไปให้เนี่ยติไหม
กำลังไปกำลังไป
ตัวนะตาย มันตัวเดียวมันตัวเดียวตัวแล้วไม่รู้
ติในบ้านไม่ได้อ่ะ
สามสามไม่ได้ไม่ได้
สามสามสาม
I won't forget this kindness.
ติ
I am awakened.
ได้
พี่โดนไล่ โดนตัวไล่ติดไม่อยู่เลย
I won't forget this kindness.
นี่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 ตัวนี้ จับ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 
กลับไปโดน
จับ จับเว้ยขวาเว้ย
ฉันจับไปโดน
โอ้
ตาย
It's about to get
แล้วคว้าไงอ่ะไม่โดนอ่ะ
ขวาเอ้ยออกมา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 จะรอดออกมาเลยจะรอดออกมา
เฮ้ยเบนเบน
เอาได้แล้ว เอาหมดเวลา อ้า
ต่อมาออกมา
ออกไม่ได้
ไม่มีเอฟนะ
ออกไม่ได้จ้า
ที่มันเกิดมาเกิดมาออกเลย
โอ้เบนด้วย
Only fools die young.
จะรอดออกเลยคนไม่เกิด
ได้ได้ได้อุ้ย ลาก่อน
ออกออกกันเลยนะนี่ไปเกิดตรงอื่นละ ไม่เกิดช่วยไหม
Head for my
I shall not waste this life.
นี่ค่านี่ค่าโยโตได้แน่ๆตอนนั้น
โอ้ย
ไปหาเพื่อนอ่ะ
อยู่กับผมสองตัว
โยโตตายนะ
The best.
เสร็จ
Best.
โอ้ยทีเดียว
อุ้ยขอโทษ โอ้ย
I cannot.
โอ้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ตรงนี้จะตายเหมือนกัน
โดนไม่ได้ว่ะโดนอะไร
นี่ตรงเนี้ย จะตายแล้ว
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งอยู่ใช่ปะ
อืม
อุ้ยไม่น่าจะไม่จะตายแล้วแหละ
สองตัวทำไมมันสองอ่ะเอ้ยมันอีกตีหนึ่งอะ หรือบอทไม่รู้ แป๊บหนึ่งปั๊มมา
Nice and sturdy now.
ได้ปั๊มก่อนก็ได้เขาตีกันอยู่เขาตีกันอยู่ บอดหลบบอดน้ำแข็งเป็นบอด
บอทบอทช่วยชีวิต
Ooh, that was a close one.
I'll pay you back with a poem.
รอดปะน่ะ
ตัวอยู่ตัวอยู่ช่วยเลยนะ
ทุก
มันเอฟไปแล้วมันเอฟไปแล้วเอฟเอฟมันจะมาละ
Shame.
เฮียหลุมกูเหรอมึงตายไปอีเวน ต่อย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  เก็บเลย
This looks helpful.
เอาเลยมีแล้ว
ยักษ์ตึงจัดไม่ตายอยู่คนเดียวแสดงว่าเล่นยักษ์เก่ง
Need a spool. I'll pay you back with a poem.
น้ำตาแทบไหลอะ
จับไม่โดนเลยอะ
A soothing balm for my wounds.
ท้อเลย
ก็แต่ว่าจะหมิ่นคนอื่นไว้น้อง
แล้วนี่ต้องเล่นอีกสามตัวไอ้สามตาติด แล้วก็ทาคาจิตาหนึ่ง
ก็โยน โยน
I found a soul altar.
โยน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 
Head for my marker.
ไม่เป็นไรเราแบกนี่ไว้
เว้ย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  เก็บกรอบมอบปะ
เน้น
ไอ้ฟาร์มได้นะข้างในวัดอะลองมาเกิด
เน้นแปลงร่างของเออใช่แปลงมันก็กลัวแล้วมันกลัวโดนจับแต่จริงๆจับไม่โดนนี่
ได้
This looks helpful.
เอาด้วยเบสป่ะ
ใครโดนอ่ะ
เอาเฮ้ย
โดนแล้วไอ้
กำลังไปกำลังไป
โดนบอสไอ้ ไอ้ตัวน้อย
ตาย
I'm under attack.
โอ้โอ้โอ้
Thank you.
ว้าว
I can't believe I didn't see them coming.
Care to join me in this fight? Portion to you in the next life.
โอ้โห อ้าฮะ เป็นอุกุอาอา
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อาเป็น
What a find.
ไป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  ตัวไม
มันนี้ต้องเล่นยังไงนะ
่ ไตน้ำแห้งแล้วก็
แปลงตรงนี้
เนี่ยขึ้นขึ้นเออแปลงแปลงเสร็จเราก็ไล่จับอ่ะ
I am awakened.
I won't forget this kindness.
พอแตก
You will pay for your crime!
Time to bundle up.
เออโดนจับ
ใช่วะ
ตายหนึ่ง
เว้ยโดนแช่
Come out, come out, wherever you are!
ลงลงลงมาลง มา เราลงเลยเราลงเลย
I won't forget this kindness.
ลงเลยลงมาลงมาไม่งั้นตาย
I won't forget this kindness.
ล็อกซ่า น้ำแข็ง
เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
I won't forget this kindness.
ไม่ตาย
ตายตัวนึง
I'm only sorry I didn't hurt more.
ไม่ทำอะไร
โอ้ตาย
Pay you back with a poem.
อ่า
ถ้านี่ไม่ลงอ่ะนี่ตายเลยใช่ปะมันเข้าเลือดใช่ปะ
ได้
ใช่แล้ว
ไม่ต้องลงมาไม่มีเกาะ
แล้วดูเลือดประมาณต่ำกว่าครึ่งหลอดเราก็ลงอ่ะ
เกือบไม่ทัน
ไม่อยาก กด V ค้างนะอย่าไปกดถ้า V ทีเดียวกระโดดกระโดดหนีได้ เราก็จับอ่ะพยายามให้เพื่อนแตะข่าวให้แล้วหันมองตลอดอ่ะ
They're close.
คน
ใครอ่ะ
They're right on us. Enemies afar!
เห็น ตัวเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ตัวเดียว
มีตัว
สอง ตัว
Enemies over there!
โอ้ หลายตี้นะเนี่ย
Send me a worthy foe.
มีตี้ใหม่ขึ้น มาอีกตี้หนึ่งอ่ะ
Look here.
โอเค
มีฮุกบอ
สตรอเบอรี่ นะ
Look here.
ฮุกหน่อยไม่เอาผมเอาอาริกาโตโกไซมา
อาริกาโตโซเซเมต
ในนั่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 น
Thank you.
แป๊บนึงพี่
ตัวเมื่อกี้เลย
ผมเล่นเดี๋ยวพี่ เสือเสือเสือ
ไม่แนนติไหม
ไม่ต้องตัวเดียวชาร์จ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 
And you thought I was dangerous before!
เรียบร้อย ตีแตก อีกประมาณสิบวิข้างหน้าไปสู้กัน
นี่แปลงนี่แปลงนี่แปลงนี่จังหวะนี้แหละต้องรอ
เอ้ย
สักตัว
เอ้ย
I
I won't forget this kindness.
เนี่ยตัวนะ
They're right on us.
ถ้าตาย
ตับตับตับ ตับตับตับ
เหรอวะ
เอ้ยเดียวกันเลย
นี่โดนโดนโดนยิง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 
ตาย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 
ทุบมาดิทุบดิทุบดิทุบทุบทุบ
โดนโดนโดน
Send me a worthy foe.
โอ้ทองด้วย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เต๊ะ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 
หมดแล้วอ่ะ ไป กินแดงอ่ะ
กินนี่ไม่กรอบว่างไม่ แดงกินนะ
This looks helpful.
มีแดงให้กินข้างหลังอีกนะ
โอเคโอเคก็ลอง ไป
I won't forget this kindness.
แดงกันแล้ว
ตัว
โอ้ยโอ้ย
Thank you.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโทษ
โอ้ย โอ้ย
เหี้ย
ออกตาย ตาย ตาย ตาย
The shadow will shortly begin.
เหลือทีเดียว
นี่ตรงนี้แช่สอง แช่สอง
Enemies over there.
Thank you.
You will pay for your crime.
ตัวใหม่
ออกตายโดน โอ้
I cannot.
อ๋อ
I shall purify the souls of their filth.
ครับ
กรอบมองเปลี่ยนนี่ลงหมอตรง นั้น
This looks helpful.
อ๋อเรายังจะหันมาทางนี้
Nice and sturdy now.
The shadow begins.
เออ
เดี๋ยว
เออ
Thank you.
The awake.
เออ
I am awakened.
นี่แปลง
โอ้ยช่วยหน่อยดิโอ้ ปั๊มยาสิเด้ จุบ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 
เอา หมดหมดแล้วหมดแล้วได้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 แต่ตัวเดียวแล้ว
อะไรวะ
I won't forget this kindness.
ตัวสอง เฮ้ย
เอ้า
โอ
Nobody is above the law.
้
เฮ้ย
ลุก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 
นี่ ไงล่ะ ไม่ได้ยาก
I won't forget this kindness.
จริงเก่งเกินเมนใหม่แท้จริงเลยเนี่ย
พูดกันแหละ
เดี๋ยวมานี่ดิมึงเอาไอ้สัตว์
นี่ไงไม่ได้ยากอะไรปะวะเออ นี่ ไง
It was not to be this time.
โอ้ง่าย
เออ
ๆ
จริง
พูดเล่นนะ ไม่ต้องส่งอีกก็ได้นะ ของจริง ปิดสวยยักษ์แบกจัด เอ้ยไม่เอาแล้ว สวัสดีดาโก้เลยค่ะไม่เอาแล้วอ่ะพอแล้ว
A singular monster.
ปวดเจี๊ยบ
เหนื่อยเหรอ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วตอนนี้ มันยากเกินไปอะ